คลิปนี้จัดทำขึ้นโดยรวบรวมข้อมูลเนื้อหาจากเว็บไซต์แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ หากมนุษย์ไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของ Kra-Tiiam อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จุดแดงใหญ่หรือพายุหมุนขนาดมหึมาบนดาวพฤหัสบดี ซึ่งปรากฏบริเวณซีกใต้ของดาว เป็นจุดสังเกตอันเด่นชัดของดาวเคราะห์นี้ ขนาดของพายุนี้ใหญ่มากจนสามารถบรรจุดาวเคราะห์ที่มีขนาดเท่าโลกได้ถึง 12 ดวง นักดาราศาสตร์มองว่ามันเกิดขึ้นตามกลไกต่างๆ แต่ความจริงแล้วมันเกิดขึ้นจากยานรบปริศนาที่รอวันหวนคืนภารกิจหลักของมัน การค้นพบ ในปี 1665 เป็นการค้นพบ SCP-2399 ครั้งแรกโดยโจวานนี โดเมนิโก กัสซีนี นักคณิตศาสตร์ นักดาราศาสตร์ และวิศวกรชาวอิตาลี ซึ่งได้บันทึกข้อมูลในหนังสือแคสซินี และมีเอกสารที่สามารถค้นหาได้ในปัจจุบันเขียนไว้ว่า ผมได้สังเกตเห็นสิ่งน่ามหัศจรรย์บนสวรรค์ เมื่อคืนผมได้เพ่งมองผ่านกล้องโทรทัศน์ และได้เห็นสิ่งที่ดูเหมือนดาวฤกษ์ที่มีแสงขนาดใหญ่ผ่านเข้ามาในระบบสุริยะของเรา ผมไม่เคยพบวัตถุที่เคลื่อนที่ได้เร็วขนาดนั้นมาก่อน มันผ่านวงโคจรของดาวเคราะห์ชั้นนอกในเวลาไม่ถึง2 ชั่วโมง ผมเฝ้าดูมันอย่างใกล้ชิด มันช้าลงตอนใกล้ดาวพฤหัสก่อนจะหักเลี้ยวเป็นมุมแหลมแล้วหายไปในดาวพฤหัสนั่นเอง ผมเห็นแสงกระพริบอีกหลายครั้งในเวลาต่อมา แต่ถึงแม้ผมจะเฝ้ามองไปที่มันจนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆอีก ผมต้องจดบันทึกการค้นพบนี้และแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆของผมในวันต่อไป ผมพาปีเตอร์ไปยังจุดสังเกตของผมเมื่อหลายคืนก่อน เป็นเวลาสัปดาห์หนึ่งแล้วที่ผมเห็นลูกไฟตกใส่ดาวพฤหัสบนท้องฟ้า ปีเตอร์นำกล้องโทรทัศน์ของตนเองมาด้วย เราทั้งคู่เพ่งเล็งไปยังดาวยักษ์นั่น ท่ามกลางความประหลาดใจของเรา มีการเปลี่ยนแปลงอันงดงามเกิดขึ้น บนดวงดาวไกลโพ้นที่เคยมีแต่แถบสีอ่อนแต่บัดนี้ปรากฏจุดสีแดงขึ้นบนผิวของดาวพฤหัสในบริเวณที่ลูกไฟนั่นตกลงไป ปีเตอร์ถึงกับไม่เชื่อสายตาตนเอง แน่นอนแล้วว่าเกิดการค้นพบที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นในสายตาของเรา คืนนี้ขณะที่ผมมองผ่านกล้องโทรทัศน์ของผม ผมสาบานด้วยชีวิตว่าผมสังเกตเห็นคล้ายการระเบิดและการประทุเล็ดลอดออกจากจุดสีแดง ผมกลัวว่าดวงตาผมจะหลอกตัวเอง เพราะไม่เคยมีการบันทึกเหตุการณ์ระเบิดรุนแรงขนาดนั้นมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของดาราศาสตร์ ปีเตอร์เห็นเหตุการณ์เช่นเดียวกับผม เราได้ถกเถียงกันและได้ผลสรุปว่าต้องเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากพลังงานอันรุนแรงที่ต่อเนื่องมาจากดาวตกที่ผมเห็นในคืนแรก ผมสงสัยว่าจะต้องเกิดเหตุหายนะกับดาวพฤหัสแน่นอน ในปี 1963 SCP-2399 ถูกค้นพบอีกครั้งโดยดาวเทียมของสถาบัน SCP ที่โคจรรอบดาวพฤหัส โดยได้พบกับโครงสร้างกลไกซับซ้อนขนาดใหญ่ที่มีอุปกรณ์คล้ายอาวุธอยู่รอบโครงสร้าง ซึ่งอยู่ใต้ระดับชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัส ในเวลาต่อมาได้มีการจัดตั้งทีมปฏิบัติการบาเรียเพื่อเข้ามาดูแลและติดตามสถานการณ์นี้โดยเฉพาะ ปี 1971 SCP-2399 ได้รับสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นครั้งแรก มีต้นกำเนิดมาจากกาแล็กซี่สามเหลี่ยมซึ่งห่างจากโลกประมาณ 3 ล้านปีแสง โดยวิธีการสื่อสารนี้ไม่เป็นที่รู้จักมาก่อน ผลการบันทึกระหว่างปี 1971 ถึง 1985 SCP-2399 ได้รับสัญญาณเข้ารหัสเพียงครั้งเดียว จากความพยายามในการถอดรหัสและแปลความหมายได้ใจความว่าเป็นคำสั่งเพื่อซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากเข้ามาในระบบสุริยะเรา ในเวลาต่อมาบาเรียนอาเรได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อดักจับสัญญาณเป็นช่วงเวลาเดียวกับการเงียบหายไปของสัญญาณที่ถูกส่งมาจากภายนอก ในปี 1986 หน่วยบาเรียที่ 53 ได้สังเกตเห็นโดรนของ SCP-2399 เก็บกู้วัตถุที่เสียหาย ชิ้นส่วนดังกล่าวเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการสื่อสารที่เสียหายของยานอาเรที่กระจายลอยอยู่ในอวกาศรอบๆดาวพฤหัส จึงมีความเป็นไปได้ที่ SCP-2399 อาจมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองได้และกำลังพยายามซ่อมแซมตัวเองอยู่ จึงมีคำสั่งให้หน่วยบาเรียที่ 45 ยิงจนกว่าชิ้นส่วนเฉพาะดังกล่าวจะถูกทำลาย ผลคือชิ้นส่วนถูกปล่อยแต่โดรนไม่ปรากฏร่องรอยความเสียหายใดๆ โดยมีภาพวิดีโอจากหน่วยขัดขวางที่ 53 บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ ทันทีที่ยานเริ่มยิงด้วยขีปนาวุธไปที่โดรน ขีปนาวุธเหล่านั้นเกิดการระเบิดก่อนถึงเป้าหมาย 5 กิโลเมตร โดยเป็นผลจากพลังงานบางอย่างมาจาก SCP-2399 จนกระทั่งปี 1996 ได้มีการดักจับสัญญาณชุดใหม่ได้ ซึ่งบาเรียอาเรเข้าขัดขวางจนสำเร็จ ทำให้ SCP-2399 ไม่ได้รับสัญญาณนี้ มันเป็นชุดสัญญาณที่ถูกตีความหมายที่มีใจความสำคัญ จึงทำให้มีการเรียกประชุมผู้นำระดับประเทศเป็นการด่วน โดยมีแลนดอนแม็กอเลน ผู้อำนวยการโครงการบาเรียเป็นหัวหน้าในวาระประชุมสำคัญนี้ สวัสดีครับ ผู้นำทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ตอบรับการประชุมด่วนนี้ ผมแลนดอนแม็กอเลน ผู้อำนวยการโครงการบาเรีย ผมมีเรื่องสำคัญที่จะแจ้งให้พวกท่านทราบและขอความร่วมมือจากพวกท่าน ภาพที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือเจ้า SCP-2399 มันเป็นโครงสร้างกลไกซับซ้อนขนาดใหญ่ ซึ่งระบุตำแหน่งอยู่ใต้ระดับชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัส จากการสังเกตมันมีอาวุธเทคโนโลยีระดับสูงของปฏิสสาร ซึ่งทำลายอวกาศและสร้างความปั่นป่วนแก่ชั้นบรรยากาศได้อย่างมหาศาล โดยระดับพลังงานเทคโนโลยีของมันนั้น เราสามารถสังเกตได้จากการสร้างพายุหมุนสีแดงขนาดใหญ่ ที่พวกเรารู้จักในชื่อจุดแดงยักษ์บนดาวพฤหัส พายุขนาดยักษ์ที่สามารถกลืนกินดาวเคราะห์ขนาดเท่าโลกของเราได้ถึง 12 ดวง ตัวโครงสร้างของมันปรากฏร่องรอยความเสียหาย เป็นไปได้ว่าเกิดจากการเฉี่ยวชนเข้ากับดวงจันทร์ไอโอก่อนจะมาอยู่ในตำแหน่งปัจจุบัน มันได้ทำการปล่อยฝูงโดรน8ขาขนาดเล็ก ซึ่งพยายามซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้น โดรนบางส่วนจะยังอยู่ใกล้ SCP-2399 ในขณะที่ตัวอื่นลาดตระเวนไปยังดวงจันทร์ใกล้เคียง หรือลงไปภายในดาวพฤหัส เพื่อค้นหาชิ้นส่วนของมันที่หายไป จากการคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์และคาดการณ์ว่าตอนนี้มันมีความสมบูรณ์อยู่ที่ 59% โดยมีการเติบโต 0.78% ต่อปี อัตรานี้เพิ่มขึ้นมาจาก 0.12% ในปี 1970 และที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ เมื่อมันซ่อมแซมตัวเองมากเท่าไหร่ จุดแดงใหญ่ก็จะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆด้วย แม้จะมีสภาพเสียหายแต่ดูเหมือนมันจะมีพลังงานที่ไม่มีขีดจำกัด มันมีทั้งเกราะสนามพลังระดับสูง อาวุธทำลายสสาร ความสามารถในการซ่อมแซมตนเองจากโดรน และระบบติดตามกับระบบล็อกเป้าหมายที่แม่นยำ ต่อให้ใช้ความพยายามและความสามารถทั้งหมดของมนุษยชาติ ก็ไม่แน่ว่าจะสามารถทำลายมันลงได้ เป็นผลจากความแตกต่างทางระดับเทคโนโลยีระหว่างผู้สร้างมันกับพวกเรา ในทางทฤษฎี SCP-2399 อาจเปราะบางลงจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดมหึมา แต่น่าเสียดายว่าเทคโนโลยีนั้นยังไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ SCP-2399 มันยังอยู่ที่นั่นและซ่อมแซมตัวเองในขณะที่เราต้องวางแผนที่จะหยุดยั้งมันเช่นกัน จากการคำนวณและการคาดเดา เรามีเวลาประมาณ 25 ปี จนกว่ามันจะซ่อมตัวเองสมบูรณ์ และสามารถรับเสียงสัญญาณที่ส่งทะลุอาเรได้ และเมื่อมันทำงานได้เต็มรูปแบบ แล้วออกจากชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสได้สำเร็จเพื่อทำภารกิจหลักของมัน ผมควรต้องแจ้งข้อมูลตามความเป็นจริงด้วยประสบการณ์และข้อมูลที่เรามีนั้น พวกเราคงถูกทำลายอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ดาวพฤหัสให้เวลากับเรา เมื่อถึงเวลานั้นเราต้องเตรียมระเบิดและ EMPS พร้อมกับทุกอย่างที่เราต้องการไว้ให้ทัน ถึงแม้เราไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่ามันจะสามารถทำลายมันได้ แต่หวังว่าแผนการที่วางไว้จะสำเร็จ จะชอบหรือไม่ เราถูกบังคับให้แข่งขันกับมันแล้วตอนนี้ เราจึงเริ่มโครงการโปรโตคอลลีเจียนแน ระเบิด EMP ขนาดยักษ์ ที่สามารถดับได้แม้แต่เครื่องจักรของพระเจ้า ตามด้วยฝูงจรวดขนระเบิดนิวเคลียร์ขนาดใหญ่พอที่จะล้างอารยธรรมเราได้สักพันรอบ แต่เรามีอุปสรรคคือนักวิจัยของเราและนักวิจัยทั่วโลกยังไม่พบหนทางที่จะส่งระเบิด EMP ขึ้นไปหามันที่ดาวพฤหัสได้ ไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆ ที่แสดงให้เห็นว่าจะสามารถดำเนินโครงการได้เสร็จสมบูรณ์ได้ทันเวลาใน 25 ปี หรือต่อให้เกิดปาฏิหาริย์เสร็จสมบูรณ์ก็ยังไม่มีข้อสรุปว่าจะทำลายมันลงได้ แต่เราก็ต้องลอง เราต้องทำ ต่อให้โครงการนี้จะทำให้เราไม่เหลือสิ่งใดในธนาคารและโกดังของเรา เราก็ต้องทำ ไม่บ่อยนักที่เราได้เห็นล่วงหน้าว่ามีรถวิ่งเข้ามาจะชนเราและเราเลือกที่จะหลบมัน ดาวพฤหัสได้มอบโอกาสนี้ให้เรา ผมขอแนะนำให้เราใช้มันและผมหวังว่าทุกคนจะร่วมสร้างโอกาสไปด้วยกัน หลังจากการประชุมนี้ได้มีการตัดสินใจให้ใช้ทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อทำลาย ป้องกันหรือทำให้ SCP-2399 สูญเสียความสามารถ มีการใช้ทรัพยากรต่างๆจาก 45 ประเทศในการเข้าร่วมโครงการนี้ มีการวางขีปนาวุธ จรวดซึ่งบรรจุระเบิด EMP ได้รับการส่งขึ้นไปและลอยอยู่บนวงโคจรของดวงจันทร์ยูโรปา เพื่อเตรียมการสำหรับภารกิจสำคัญที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มาตรการกักกันพิเศษ เนื่องจากสถานที่และลักษณะทางธรรมชาติของ SCP-2399 การกักกันทางกายภาพไม่สามารถทำได้ในปัจจุบัน บุคลากรของสถาบันที่แฝงตัวอยู่ในหอดูดาวและหอสังเกตการณ์จะทำการปกปิดรูปถ่ายและภาพเคลื่อนไหวของมัน ได้มีการส่งข้อมูลที่ผิดพลาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถระงับข้อมูลของ SCP-2399 ออกจากการรับรู้ของสาธารณชนได้อย่างสมบูรณ์ ดาวเทียมของสถาบันที่โคจรรอบดาวพฤหัสจะเฝ้าสังเกตการณ์การพยายามซ่อมแซมตนเองของ SCP-2399 อย่างต่อเนื่อง และต้องขัดขวางกระบวนการดังกล่าวทุกวิธีทาง ก่อนที่กระบวนการซ่อมแซมจะดำเนินการสำเร็จมากกว่า 75% นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเครื่องรบกวนสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าระบบคลื่นยาวชื่อบาเรียอาเรย์ ซึ่งติดตั้งอยู่บนวงโคจรระดับสูงของดาวพฤหัส การรับส่งข้อมูลใดๆที่ถูกขัดขวางโดยอาเรนี้จะถูกถอดรหัสและทำการบันทึกไว้อย่างละเอียด ในกรณีที่ SCP-2399 ประสบความสำเร็จในการซ่อมแซมเกินกว่า 75% หรือมีการรั่วไหลของสัญญาณผ่านบาเรียอาเรไปได้ ทั่วโลกจะเริ่มปฏิบัติการโปรโตคอลรีเจนในทันที เพื่อนๆคิดว่าตอนนี้เจ้า SCP-2399 มันซ่อมตัวเองใกล้เสร็จสมบูรณ์หรือยังคะ แล้วถ้ามันมาที่โลกของเราจะมีวิธีเอาตัวรอดอย่างไรบ้างบอก Kra-Tiiam ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Kra-Tiiam ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Kra-Tiiam หมาต่างดาว Kra-Tiiam ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ